เอาละครับมาถึงคู่เอกนำรายการครับสถานเมืองเล็กปอสถานเมือง ก็เจอกับวันชัยแรมโบ้อีสานครับพิกัดน้ำหนักนี่หนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ คู่นี้ในอดีตเคยเจอมาแล้วหนึ่งครั้งครับ ทางด้านสถานเมืองเล็กปอสถานเมืองชนะคะแนนวันชัยมา แต่ครั้งนั้นนี่ต่อยกันในพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์เท่ากันครับวันนี้ก็ปล่อยขึ้นมานิดหนึ่งหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์เท่ากันครับ สามไฟหลังครับของสถานเมืองเล็กครับก็มีแพ้คะแนนให้กับพลอยสยามเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับแล้วก็มาแพ้คะแนนเด็ดขาดปอพงสว่างส่วนไฟล่าสุดก็แจ้งเกิดครับชนะคะแนน สามดี เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเมื่อวันศุกร์ที่สิบสามกันยายนที่ผ่านมาครับ ส่วนวันชัยแรมโบ้อีสานครับสามไฟหลังนี่มีแพ้คะแนน สามดี เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับแล้วก็มาชนะคะแนนชัยสิริศักดิ์นิรันดร์รัตน์ครับส่วนไฟล่าสุดครับก็ชนะคะแนนพลังพลปอไทยรุ่งเรืองค้าไม้ครับที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันพุธที่สี่กันยายนที่ผ่านมาครับ มาดูยกที่สามเลยครับ เจ้าปักนี่เป็นมวยซ้ายนะครับสถานเมืองเล็ก เป็นมวยที่มีอาวุธศอกเป็นทีเด็ดเลยครับมุมแดง ส่วนวันชัยแรมโบ้อีสานนี่ฉายาคือขุนเข่าติดปีก ถ้าล็อกคอแล้วก็ตีได้เมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องเหมือนกัน แต่วันนี้นี่ต้องมาดูครับว่าจะล้างตาได้ไม่ได้ครับเพราะว่าเคยแพ้มาด้วยครับวันชัย ตอนตอนก็เป็นนักลงทุนก่อนครับ วันไหนไม่เจ็บตัวนอนไม่หลับครับมุมน้ำเงิน ซ้ายไปครับสถานเมืองเล็ก ก็ ต้องบอกครับว่าทางด้านมุมแดงนี่เพิ่งจะครบรอบวันเกิดยี่สิบเอ็ดปีไปเมื่อเมื่อวานครับวันที่เก้าตุลาคม วันนี้จะฉลองวันเกิดย้อนหลังได้ไม่ได้ต้องมาดูครับ เจอคู่ปรับเก่า นี่ครับโอ้โหแทงซ้ายเข้าไปครับเน้นๆเลยครับ อาวุธน้ำเงินนี่หลักๆก็มีเข่านี่แหละครับ ฉายาคุณก็โอ้โหแต่โดนสวนเข่า คืนไปครับเสียบโอ้โหเสียบซ้ายได้หนักมากครับวันชัย เป็นมวยที่ตีได้แรงครับ ถ้าทรหดสูงนี่ครับเสียบซ้ายไปทีเสียบขวา เริ่มจะล็อกแล้วครับ ก็บอกว่าล็อกได้นี่คิดตังได้เลยครับวันชัย นี่ครับเด้งตีขวา เอาละครับเริ่มจะบินแล้วครับ แต่มีศอกเหมือนกันสถานเมืองเล็ก ไฟล่าสุดนี่แกฟันถ้า สามดี นี่โอ้โห หน้าตาแตกยับเยินครับ มุมแดงสถานเมืองเล็กนี่ปีนี้ยี่สิบเอ็ดครับส่วนวันชัยนี่ยี่สิบห้าครับ พยายามจะเดินชนแล้วครับวันชัย นี่ครับวางแข้งขวา คืนด้วยซ้ายแต่โอ้โหแกเสียบเข่าซ้ายมาสวยครับเสียบซ้ายคืนไปครับสถานเมืองเล็กดันหน้าเสียบซ้ายครับโอ้โหวันชัย เอาละครับคู่นี้เดือดแน่นอนครับ เป็นมวยที่ชอบแลกด้วยกันทั้งคู่ วันชัย เด้งตีขวาเสียบซ้ายครับ สถานเล็กถีบสกัดครับหมดยกที่สาม สถานการณ์เนี่ยสองยกนี่ยังอยู่ทางด้านเสมอเสมอแดงนะครับยังอยู่ที่สถานเมืองเล็ก แต่หมดยกเมื่อสักครู่ครับโอ้โห วันชัยดูดีกว่าครับกลับมาได้เปรียบห้าต่อสามครับ วันชัยแรมโบ้อีสานนี่หลังๆนี่ก็กลับมาโชว์ผลงานได้ดีครับ ชนะมวยหนุ่มสดแล้วก็เก่งอย่างทางด้านชัยสิริ แล้วก็มาชนะมวยเก่าอย่างพลังพลครับ ถือว่าร่างกาย กลับมาแล้วครับสำหรับขุนเข่าติดปีก ได้เปรียบด้วยครับตอนนี้อะไรครับเจ้าปัดต้องแก้สถานการณ์แล้วครับตอนนี้เป็นรองครับทางด้านมุมแดง นี่ครับเสียบซ้ายทีบคืนด้วยขวาครับ วันชัยพยายามวางแข้งขวานำไปก่อนครับ นี่ครับเตะขวาคืนซ้ายมาครับสถานเมืองเล็กคืนซ้ายมาอีกทีครับ นี่ครับเตะซ้ายเป็นมวยที่ออกอาวุธได้คล่องนะครับทางด้านสถานเมืองเล็ก นี่ครับเตะซ้าย ทีบจะจับจับไม่ได้ครับ นี่ครับพยายามจะเกี่ยวอ้าวเสียหลักไปเหมือนกันครับ แต่วันชัยจับได้แล้วครับถ้าจับได้นี่เป็นเรื่องนะครับ มาแล้วครับล็อก ล็อกยังตีไม่ได้เสียบซ้ายไป สถานเล็กพยายามจะดักด้วยศอกครับ นี่ครับล็อก ยังไงครับตีซ้าย โอ้โหวันนี้นี่วันชัยแกเดินดีพยายามจะฟันศอกมาแล้วก็แทงเข่าครับทางเล็กเกี่ยวล้มลงไปเอาละครับวันชัย นี่ครับเตะซ้ายถีบ เตะซ้ายอีกทีครับ วันชัยแกเดินไม่หยุดเลยครับเดินไปรับแข้งก็เดินไม่หยุด โอ้โห พละกำลังนี่ต้องบอกว่าเหลือเฟือ มาแล้วครับนี่ครับเสียบขวาโอ้โหโดนแล้วตัวเหมือนงอครับ จับได้ตีตีเอาละครับตี สถานเมืองเล็กโดนเข่าเข้าไปจะแก้ยังไงครับ นี่ครับเตะซ้ายมาแต่ยังติดบังของวันชัยซะเป็นส่วนใหญ่ครับ นี่ครับ เอาต้องเดินครับตอนนี้ สถานเมืองเล็กยังไงครับ โอ้โห วันชัยดูว่าแกร่งกว่าครับไฟนี้มั่นใจเลยครับนี่ครับ อือหือ สรุปผลการแข่งขันในศึกเพชรวิเศษวันนี้ครับคู่แรกครับหยกมรกตวสังประภัยครับก็ชนะคะแนนวีระชัยสิทธิ์ศิลป์ครับคู่ที่สองชัยโยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับแพ้คะแนนให้กับวีระชาติชอโคยุฮะอีซูซุคู่ที่สามบาลังเงินเพชรพนมเพชรพนมพรมครับก็ชนะคะแนนงาขาวโรงเรียนกีฬานครศรีคู่ที่สี่ตุ๊กตาทองสจต้อยแปดริ้วครับหรือปอไทยรุ่งเรืองค้าไม้ครับก็ชนะคะแนนนิวลูกรักประกรณ์พรสุรินทร์ไปอย่างดูเดือดเลยแล้วก็คู่ค้ำคู่ที่ห้าครับรุ้งนารายเกียรติหมู่เก้าครับแพ้คะแนนให้กับเก่งจิตเมืองนนท์แล้วก็คู่รองครับ สามดี เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับแพ้คะแนนให้กับดอกไม้แดง เจ เอส พี ครับ และนี่คู่เอกครับหมดสี่ยกนี่ทางด้านวันชัยแรมโบ้อีสานได้เปรียบยี่สิบช่วงตัวครับ โอ้โหไปไกลแล้วครับตั้งรับแล้วครับตอนนี้ สถานเมืองเล็กต้องเดินครับ พยายามจะไล่แขนเกี่ยวเอาละครับหน้าทิ่มไปเหมือนกัน ต้องทำให้ต่อเนื่องครับสถานเมืองเล็ก นี่ก็พยายามต่อยลำตัว วันชัยจะตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องออกอาวุธโต้ด้วยนี่ครับเสียบซ้าย ยกกาดสูงเลยครับวันชัย พยายามจะดักถีบแล้วก็วนออกครับ สถานเมืองเล็กนี่ไล่ต่อยแล้วโยนเข่าเข้ามาครับวันชัยนี่ล็อกเลยล็อกใต้ปีกครับอยู่เลยครับ โอ้โหวันนี้นี่แก้ลูกล็อกของวันชัยไม่ได้ครับสถานเมืองเล็ก อะไรครับวิ่งเข้าหาเตะซ้ายไม่ถึงครับ จะตามด้วยหมัดแต่ก็ยังไม่โดน นี่ครับเสียบซ้ายนี่โอ้โหแทงขวา พยายามจะดันครับ เดินแล้วครับวิ่งแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับยังไงครับแทงขวา วันชัยวันนี้ตั้งรับดีครับเสียจังหวะไปอีกโอ้โหหงายหลังเลยครับไปกันใหญ่แล้วครับ วันนี้นี่ยอดค่าผ่านประตูนี่ก็เก็บได้ถือว่าทะลุเป้าเลยครับ เจ็ดแสนหนึ่งพัน บาท ชาวต่างชาติเข้ามาชมกันหนึ่งร้อยสิบแปดคน ล็อกแล้วครับตอนนี้วันชัย ล็อกตี ตี นี่ครับเจอล็อกใต้ปีกแล้วอยู่เลยครับสถานเมืองเล็ก มาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าการจะชนะไปฉลองวันเกิดย้อนหลังนี่ยากมากครับสถานเมืองเล็ก วันนี้วันชัยนี่แกมาแกร่งเหลือเกิน นี่ครับครบยกก็รุ่นน้องเลยครับก็ลงไปกราบรุ่นพี่